หายใจไม่สะดวกหายใจไม่เต็มอิม่มเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วเราจะดูแลตัวเองอย่างไรพี่ปรามีคำตอบหลายคนมีคำถามพี่ปราบางครั้งนะรู้สึกหายใจไม่เต็มอิม่มหายใจไม่สะดวกเลยมันเกิดจากอะไรพี่ปราแล้วเราจะดูแลตัวเองได้อย่างไรวันนี้หลังจากฟังคลิปนี้จบทุกคนจะได้รับคำตอบจากคลิปนี้เลยแต่อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดสังเกดีนช่อง You ูบเ e ็ด t ี้ f i ชเพจเท็ดดี้ฟิชบายพี่ปรา ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา YouTuber, ยูทูบเบอร์เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่พี่ปลาจะนําส่งทุกวันเรามาฟังกันเลยหายใจไม่เต็มอิ่มหายใจไม่สะดกต้องทําอย่างไรมาฟังพระพี่ปลาก่อนอื่นพี่ปลาจะบอกเลยว่าร่างกายของคนเราอาจอยู่ได้นานหลายวันถ้าเราขาดอาหารเราลงมาก็คือน้ําที่สําคัญกว่าอาหารทั่วไปแต่ที่ร่างกายจะขาดไม่ได้เลยแม้ไปเพียงนาทีเดียวก็คืออากาศ หากเราไม่หายใจภายในไม่กี่นาทีเราจะเสียชีวิตทันทีแต่ในบางครั้งเราก็จะเกิดอาการเรียกว่าหายใจไม่เต็มอิ่มหายใจไม่สะดวกหรือหายใจไม่ออกแม้จะอยู่ในสถานที่ที่มีอากาศตามปกติโดยสายเหตุมันจากความผิดปกติของร่างกายของเราเองหายใจไม่ออกเกิดขึ้นได้อย่างไรคําถามที่หลายคนต้องการคําตอบแล้วเมื่อมันเกิดภาวะอย่างนี้เราจะช่วยหรือตัวเองหรือดูแลตัวเองอย่างไรสำคัญมาก สาเหตุที่ทําให้เราเกิดอาการหายใจไม่ออกมีด้วยกันหลายอย่างเช่นมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปอุดกั้นทางเดินหายใจเช่นอาหารติดคออันนี้เราต้องระมัดระวังหรือการสำลักอะไรสักอย่างที่เข้าไปในร่างกายอาจจะผ่านปากหรือจมูกและอื่นๆโรคประจําตัวเช่นโรคหอบหืดหลอดลมอักเสบปอดบวมปอดอุดกั้นหรือหลังแล้วโรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ รวมถึงโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือนและหัว,ใจ,วหใจเช่นหัวใจเต้นผิดจังหวะความเครียดความตื่นตระหนกทําให้เรารู้สึกหายใจไม่ออกกระทันหันได้เช่นกันร่วมกับอาการหัวใจเต้นเร็วเงือออกมากเป็นต้นสาเหตุอื่นเช่นปวดอื่นๆหรือโรคอ้วนภาวะโรคโลหิตจางพี่ปรามีเรื่องเล่าอยากจะบอกเลยเวลาที่เราตกใจเราตื่นตกใจบางคนนี่ใจสั่นมากเลยหายใจไม่ออก มีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งสมัยเด็กๆนะี่พี่ปาเจอเลยก็คือแถวบ้านนะคะก็เกิดไฟไหม้บางคนมีการตกตื่นใจมากเลยแบบใจนี่สัน่นหายใจไม่ออกหลายคนต้องเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็รีบตามรถตรงพยาบาลอย่างด่วนอันนี้เป็นเหตุที่สําคัญคือเวลาที่เกิดเหตุอะไรสําคัญขึ้นมาบางคนตกใจจนควบคุมอารมณ์ควบคุมสติไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่า,า,านี้พี่ปราถึงได้บอกเสมอเลยว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น สิ่งที่เราจะต,ต้องระมัดระวังคือการควบคุมสติแต่ถ้าเกิดอาการต่างๆขึ้นแล้วเราก็ต้องให้คนที่อยู่ใกล้ตัวรีบนำส่งโรงพยาบาลเพราะจะช่วยเหลือได้ทันท่วงทีอาการหายใจไม่ออกเมื่อผู้ป่วยมีอาการหายใจไม่อกอกอ่านมีปัญหาในการพูดการสื่อสารเราสามารถสังเกตอาการได้ดังนี้ 1. เสียงแหบ 2. หายใจมีเสียงบุยิด สามหายใจเฮือกปีจมูดบานหน้าอกบุม๋มสี่แน่นจมูกแน่นหน้าอกห้าโต้เขียวจากการขาดออกซิเจนหกริมฝีปากและปลายนิ้วเป็นเป็นสีม่วงครับคราวนี้เรามาดูเลยโอ้โหถ้าเกิดอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะปฐมพยาบาลอย่างไรวิธีการปฐมพยาบาลพี่ปราบอกเลยอย่างเรียกเลยถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะช่วยคนไข้ได้อย่างไรก็ต้องคลายเสื้อผ้าของคนไข้ที่รัดแน่นอยู่ และที่สําคัญที่สุดต้องทราบว่าคนไข้มีโรคประจําตัวอะไรบ้างและต้องดูว่าเขามีบัตรประจําตัวมียาต่างๆไหมช่วยหรือเบื้องตน้นแต่ที่สําคัญต้องระวังไม่ให้คนไข้สําลักและนอกเหนือจากนี้อันดับแรกก็คือรีบติดต่อสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเบอร์1669โดยเร็วที่สุดพิพาย้ํานะคะ เราจะต้องรีบติดต่อสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเบอร์1669โดยเร็วที่สุดระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่หาผู้ป่วยยังหายใจได้แต่หายใจไม่ปกติหายใจเรือกหายใจลำบากจับผู้ป่วยนอนราบบนพื้นแข็งแขนสองข้างเหยียดข้างลำตัวรอรับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ทันทีอันนี้สำคัญหากผู้ป่วยเริ่มหมดสติไม่ไอ ไม่หายใจไม่ขยับร่างกายส่วนใดเลยเราต้องเริ่มกดหน้าอกทันทีอันนี้สำคัญมากๆสำหรับใครที่เคยฝึกกดหน้าอกมาแล้วรีบเสนอตัวเวลาที่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมารีบเสนอตัวเลยว่าเราเคยผ่านการอบรมสิ่งต่างๆเหล่านี้จะช่วยเหลือคนอื่นได้มากแล้วเราก็เข้าไปช่วยในเรื่องของการกดหน้าอกแต่การกดหน้าอกก็ต้องระวังนะคะอย่าก,กดจนกระดูกหน้าอกเนี่ยหัก และที่สําคัญและสําคัญมากๆคนที่เหลือก็ต้องรีบตามรถโรงพยาบาลโดยยุ่นที่สุดเพื่อที่จะมาให้การช่วยเหลือต่อให้คนไข้ยอยู่ในภาวะที่ปลอดภัยที่สุดที่สําคัญหากผู้ป่วยเริ่มหมดสติไม่ไอายไม่หายใจไม่ขยับร่างกายส่วนใดเลยต้องรีบกดหน้าอกทันทีให้หาตำแหน่งการวางมือที่ครึ่งล่างของกระดูกหน้าอกเพื่อกดหน้าอกโดยใช้สันมือข้างหนึ่งวางบน บริเวณครึ่งล่างกระดูกหน้าอกแล้วเอามืออีกข้างหนึ่งวางทาบหรือประสานไปบนมือแรกกดหน้าอกแล้วปล่อยกดแล้วปล่อยทำติดต่อกัน30ครั้งให้ได้ความถี่ของการกด100-120ครั้งต่อนาทีทำไปเ,เรื่อยๆจนผู้ป่วยเนี่ยกลับมารู้สึกตัวหรือจนกว่าเจ้าหน้าที่จะมาที่สำคัญมากๆในระหว่างนั้นเราต้องติดต่อ ญาติแล้วก็ดูข้อมูลของคนไข้เพื่อที่จะให้ญาติเนี่ยได้มาดูแลผู้ป่วยต่อเนื่องถึงตอนนี้พี่ปราบอกเลยใครมีโรคประจําตัวใครเคยเจ็บป่วยใดต้องรักษาต่อเนื่องเพราะว่าบางสาเหตุเกิดจากการที่เรารักษาไม่ต่อเนื่องและเมื่อเรารักษาต่อเนื่องถ้าใครมีบัตรประจําตัวหรือมียาฉุกเฉินต้องติดตัวตลอดเวลาเกิดเหตุต่างๆจะได้มีการช่วยเหลือกันและสามารถช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที นี่สำคัญมากๆอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเราจะต้องดูแลไม่ให้สุขภาพร่างกายของเราแย่ลงและถ้ามีปัญหาใดๆแชร์ข้อกิเ็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่องยูทูบเฮลตี้ฟิชเพจ Healthy Fish by พี่ปรา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อที่จะให้เราได้รับสิ่งดีๆข้อมูลดีๆและนำข้อมูลเหล่านี้ไปเผยแพร่ให้มากขึ้นอย่าลืมการเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะต่อไปสังคมผู้สูงอายุมานแน่นอน เราจะได้เป็นผู้สูงอายุที่มีประโยชน์ต่อประเทศชาติที่มีประโยชน์ต่อครอบครัวเราและสร้างคุณค่าสร้างกลุ่มผอมพอมผอ,อใจให้กระโัวเราเองเราจะได้อยู่อย่างมีความสุขสำคัญสำคัญและสำคัญอย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปีการตรวจสุขภาพประจำปีสำคัญมากๆไม่ประยันบอกดูแลตัวเองให้มากที่สุดดูแลสุขภาพให้มันสุดแล้วมาลุยด้วยกันลุยพันเอก